บักลาเม ไอ้ขันเงิน ไอ้ขันเงิน ไอ้เฟตโต้ อยู่ในคอก อีคิตตี้ อีนางคิตตี้ ปาดโธ่ มาโพดมาโพบักโมบักแตงแท้ อีนางถุงทอง บ้านเขาตื่นหมดแล้ว เจ้าของยังนอนบ่ทันได้ตื่นอยู่ จนสิ 2 โมงกว่าแล้ว ไปหาลองมาแต่ทางใด มึงไปเที่ยวคอนเสิร์ตมาบ่ เขาบ่ให้จัดเด้ล่ะคอนเสิร์ตตอนนี้ โรคโควิด มึงเข้าใจบ่ หาลองยากอีกแล้วเนาะ มีท้องมา แต่ว่าไคอยู่ ฉีดยาคุมแล้ว เป็นจั่งใดก็ว่า หึ คือบ่ตื่น หรือว่าไม่สบาย ขี้คร้านคักเนาะ น่า เป็นหยังคือบ่ตื่น หึ ทำไมไม่ตื่นล่ะ หึ โอ้ย ตื่นเถอะแม่ เขาตื่นหมดแล้ว มึงสินอนเอาบ้านเอาเมืองบ่ หึ มักลอง ยามมื้อคืนบ่อยู่เฮือน ลองหาผู้ชายบ่ หือ หือ อีนางถุงทอง อีนางถุงเงิน ทำไมไม่ไปปลุกเอื้อยมึงวะ เอื้อยมึงยังนอนไม่ตื่นเลย พี่น้องครับ เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ติดตามช่องของทำด้วยใจรัก Channel นะครับ ไปแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี คลิปนี้ อ.คมเสนอหน้ามาป่อนคำ <laughs> มาถ่ายให้แม่บ้าน ให้เสียงภาษาอีสานเอง อยู่ดีมีแฮง ความสุขจงเป็นของพี่น้อง สวัสดีครับ